สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ของกลุ่มพี่ต้นด้วยเนาะ ก็วันนี้นะคะ หนูบิ๊กจากห้อง GAY โฟร์ GUY เนาะ มาชวน user นะคะ มาร่วมสนุกงาน meeting นะคะ ของห้องเราเนาะ ชื่องานว่า GAY โฟร์ GUY Celebrity Fancy Night สองพันสิบห้า นะคะ ร่วมพบปะสังสรรค์กับเราบรรดาดีเจมากมายนะคะ ดีเจหนุ่มนะคะ ดีเจต้นสี่พัน ดีเจวีวีนะคะ ดีเจเบน ดีเจหนูบิ๊ก ดีเจเบนเด็กบ้านดอย แล้วก็อีกมากมายนะคะ มาพบปะสังสรรค์กับเราพวกเราได้นะคะ ค่าเข้างานนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จัดที่แอปอารีนารัชดาซอยสี่นะคะ งานเริ่มตั้งแต่ สามทุ่มถึงตีสองนะคะ user แล้วก็ในงานนะคะจะมีงานประกวดแฟนซีนะคะ รวมเงินรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ user ค่ะ มาร่วมประกวดแข่งกับหนูบิ๊กได้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณสวยกว่านะคะ วันนี้หนูบิ๊กก็ไปตัดชุดมาประมาณ สามพัน กว่าบาทเหมือนกันค่ะ หนูบิ๊กก็จนไม่มีไม่เหลือไม่เหลือซากเหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะ ก็ยังไงนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะชนะหนูบิ๊กคุณพวกคุณก็ ลองดูนะคะ ลองประกวดแข่งกับหนูบิ๊กดูนะคะ ถ้าหากว่าหนูบิ๊กชนะ ก็ ไม่รู้สินะ ถ้าหากว่าคุณชนะนี่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะอย่ามากันเยอะๆนะคะ ถ้า user ไม่ต้องกลัวนะคะ user หรือคนท่านใดไม่หรือคุณไม่ต้องกลัวนะคะว่าไปแล้วจะไม่มีใครไปแล้วจะไม่มีเพื่อนคุย ถ้าคุณเป็นคนเดียวคุณจะไม่มีเพื่อนคุย เราจะมีทีมงานนะคะ คอย take care คุณอยู่ที่โต๊ะนะคะ ไม่ต้องกลัวเหงานะคะ บางทีเดี๋ยวหนูบิ๊กอาจจะไปหาคุณที่โต๊ะเองก็ได้นะคะ ยังไงก็ มาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ และเจอกันวันงานนะคะ เดี๋ยวจะคอยอัปเดต เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอัปเดตชุดให้ดูเรื่อยๆนะคะ ในกลุ่มพี่ต้นนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย